พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เพชรศรีวิชัยเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มมาตลอดระยะเวลา 40 ปี โดยมีระบบ supply chain และมีระบบ ecosystem แบบครบวงจร ระบบ supply chain เราก็จะมีพันธมิตรทางการค้าตลอดระยะเวลายาวนานส่วนระบบ ecosystem เราก็จะมีรถซึ่งเป็นรถขนส่งของตัวเองกับมีเรือซึ่งเป็นขนส่งทางน้ำแล้วก็มีโรงงานผลิตน้ำมันปาล์มเพื่อจำหน่ายพร้อมทั้งมีคลังสินค้าทั้งสองแห่งโดยแห่งแรกที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์และแห่งที่2ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็มีคลังเก็บสินค้าที่เป็นของเหลวและของแห้งทั้งสองแห่งโดยที่สุราษฎร์สามารถเก็บได้ 200,000 ตัน และที่บางปะกงสามารถจัดเก็บได้ 45,000 ตัน รวมแล้วนี่ทั้งสองแห่งที่สุราษฎร์ที่บางปะกงเก็บได้ 245,000 ตันครับอีกส่วนหนึ่งที่โรงงานก็คือเป็นโรงงานผู้ผลิตไบโอดีเซลเพื่อไปผสมในน้ำมันดีเซลซึ่งคลังสามารถจัดเก็บที่โรงงานได้อีกประมาณ 80,000 ตัน สรุปแล้วทั้งหมดเนี่ยทั้ง 3 แห่งเราสามารถจัดเก็บได้ทั้งหมด 325,000 ตันส่วนโรงงานไบโอดีเซลเราเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของประเทศซึ่งถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศและจำหน่ายให้กับผู้ค้ามาตร7โดยส่งให้กับจุดหมายปลายทางพร้อมทั้งมีส่วนหนึ่งที่เราจะส่งออกไปขายยังต่างประเทศวันนี้ก็มาอัปเดตสำหรับนักลงทุนที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเข้ามาร่วมลงทุนกับเราและเราขอยืนยันว่าเราจะทำบริหารบริษัทให้อย่างมั่นคงยั่งยืนประสบการณ์ 40 ปีที่ผ่านมาทำให้เรามีวันนี้มีความตื่นเต้นพอสมควรถือว่าเป็นวันแรกของครอบครัวแล้วก็เป็นวันแรกที่เราได้มีโอกาสมายืนณจุดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าเราจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นด้าน ธุรกิจหรือว่าด้านมีส่วนร่วมของมวลชนทั้งหมดดูแลมวลชนดูแลประชาชนและดูแลผู้ถือหุ้น นั่นเป็นหน้าที่ของทีมบริหารเราที่จะดำเนินต่อไปในอนาคตส่วนเงินที่เราลงทุนมาทั้งหมดนี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์อย่างชัดเจนส่วนหนึ่งเนี่ยก็นำไปพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรของเราทั้งหมดเพิ่มยอดการผลิตยอดการขายกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือไปขยายในธุรกิจเดียวกันธุรกิจที่เกี่ยวโยงเช่นไปสร้างโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มเป็นต้นส่วนหนึ่งเนี่ยก็นำไปเป็นเงินทุนหมุนเวียน ซึ่งเราใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการซื้อขายน้ำมันปาล์ม อย่างนี้เป็นต้นครับจุดแข็งของเราเนี่ยเราถือว่าเป็นผู้นำอุตสาหกรรมเรื่องอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มยาวนานและพันธมิตรของเรามาอย่างต่อเนื่องอยู่ในใกล้แหล่งวัตถุดิบซึ่งมีเกษตรกรให้การสนับสนุนมาตลอดระยะเวลา 40 ปีเป้าหมายเรื่องรายได้คงดีขึ้นเพราะว่าเรามีความพร้อมแล้วก็มีระบบการจัดการที่รัดกุมมีระบบการจัดการที่พร้อมทั้งมีมืออาชีพเข้ามาเสริมกำลังเราและทำให้การควบคุมเราดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างผลผลิตปาล์มเนี่ยในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เพาะปลูก หรือว่าไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนเกี่ยวกับเรื่องปาล์มเนื่องจากว่าปาล์มเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็ที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่าปาล์มคือพืชมหัศจรรย์ปลูกไปแล้วเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้ 20 ปี ให้ผลตอบแทนดีกว่าสินค้าเกษตรด้านอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเกษตรกรต้องให้ความสนใจมาปลูกเรื่องปาล์มมากขึ้น เนื่องจากให้ผลตอบแทนดีกว่าสินค้าเกษตรด้านอื่น ปาล์มนี่สามารถไปเป็นพืชพลังงานได้ซึ่งความต้องการใช้เนี่ยไม่สิ้นสุดผลผลิตปาล์มมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง สาเหตุแรกเนี่ยเนื่องจากว่าผลผลิตเนี่ยพื้นที่เพาะปลูกได้มีการขยาย จากการคาดการณ์หลาย ๆ เรื่องภายใน 3 ปี 4 ปีเนี่ยผลผลิตจะเพิ่มขึ้นปีละประมาณ 10% ทั้งพื้นที่และปริมาณทั้งประเทศ ซึ่งขณะนี้เนี่ยประเทศปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 20 ล้านตันที่เป็นสินค้าเกษตรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะโตขึ้นเรื่อยๆ โดยการคาดการณ์ว่าจะโตขึ้นปีละประมาณ 5-10% ของเราก็จะเจริญเติบโตตามไปตลาด แล้วก็ตามพื้นที่เพาะปลูกที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์อย่างครบครัน เราได้ให้ทุกคนได้รู้จักเรื่องผลผลิตน้ำมันปาล์มมากขึ้น แล้วเรื่องรู้จักเรื่องอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มมากขึ้นอันนี้เป็นความภาคภูมิใจนะครับ ที่เราจะทำให้อุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มเป็นที่ต้องการ แล้วก็เป็นที่รู้จักมากเพราะปาล์มนี่ทนทั้งแดดทนทั้งฝน แล้วก็ทางภาคใต้เราเนี่ยเรื่องช่องทางในการระบายน้ำเนี่ยค่อนข้างดีดีมากดีกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยมี เนื่องจากว่ามันผ่านพ้นในตัววิกฤตไปละ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรื่องช่องทางเรื่องอะไรพวกนี้น้ำฝนตกหนักเกินและอะไรพวกนี้ช่องทางในการระบาย เนื่องจากว่าเราใกล้ทะเลทางภาคใต้เราส่วนใหญ่เราแวกตั้งแต่นราธิวาสมันใกล้ทะเล เพราะฉะนั้นช่องทางในการระบายน้ำนี่จะค่อนข้างสะดวก นะครับ ก็ยังไม่เคยประสบภัยเกี่ยวกับเรื่องอุทกภัยอะไรมากทางใต้ ขอบคุณนักลงทุนอีกครั้งนะครับ ที่ให้ความเชื่อมั่น ส่วนทางเราและทีมผู้บริหารพร้อมกับ ทีมงานทั้งหมด ก็จะต้องสร้างความมั่นคง แล้วก็มั่งคั่งให้กับผู้ลงทุน ให้ผลตอบแทนให้กับนักลงทุนอย่างเขาเรียกอะไรอย่างมีเหตุผล ปันผลไม่ต่ำกว่า 30% ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ